อ่าคุณผู้ชมมาดู คุณผู้ชมมาดูหอคอยชมเมืองนะครับ หรือว่าหอโหวต หอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าหอโหวตร้อยเอ็ดนะครับ คุณผู้ชมครับดู ดูนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห อยู่บนชั้นที่ สามสิบสี่หรือสามสิบห้า สามสิบสี่นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองลองเดินไปนะครับ คุณผู้ชมโอ้โหก็ มันน่ากลัวจริงๆนะครับ คุณผู้ชมครับ คือเราเห็นแล้วเราก็ เราก็ขาสั่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งผมเป็นคนที่กลัวความสูงนะครับ คุณผู้ชมครับ พอเห็นแบบนี้แล้วก็โอ้โหขาสั่นครับ นี่ครับมองลงไปก็เห็นคนที่อยู่ข้างล่างแบบนี้นี่ ยิ่งโอ้โหยิ่งยิ่งน่ากลัวขาสั่นเลยครับ คุณผู้ชมก็กลัวว่า มันจะหล่นลงไปนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ อ่าดูนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ
รบกวนห้ามนั่งนะครับ ข้อปฏิบัติอยู่ข้างเสาเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นบรรยากาศของหอคอยชมเมืองนะครับ อันนี้เขาทำจากกระจกอะไรครับเนี่ย
เป็นกระจกมาจากประเทศจีนครับ
นะครับ แล้วความหนามันหนาขนาดไหน
ยี่สิบห้ามิลครับ
นะครับ แล้วแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่มันแบบเราไปยืนอย่างนี้แล้วกลัวมันจะแตกหักมันเป็นไปได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหม
ครับผม
คือเปอร์เซ็นต์นี่แทบไม่มีเลย หรือมันไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะ
ใช้ค้อนทุบก็ยังไม่แตกครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับตอน
หมายหมายความว่าเราเราทดสอบอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้ามีคนไปยืนแบบตรงนี้เนี่ย มันจะสามารถที่จะล่วงไปได้ไหมเราทุบเลยเหรอครับ ทดสอบ
ใช่ครับตอนไอ้
ก่อนเปิด
ครับผม
มีการทุบเลย
ครับผมใช้ค้อนทุบ
โอ้แสดงว่ากระจกนี่มันแข็งเหมือนเหล็กเลย ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ว่ามันจะร่วงลงไปนะ
ครับ
นี่ครับน่ากลัวโอเคขอบคุณครับ นี่ครับนี่คือหอคอยชมเมืองหรือว่าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งเขาเรียกว่าหอโหวตอะไรนะอ่านว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าร้อยเอ็ด
หอโหวดร้อยเอ็ดก็ได้หนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้
อ่าหอโหวตร้อยเอ็ดหรือว่าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ วิวดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ